แต่ว่าสิ่งที่คนไทยเราเห็นบนท้องฟ้า ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บตอนแรกนึกว่าผีห่าผีพุ่งใต้ ดูไปดูมามันน่าจะเป็นโดรนสอดแนมนี่นา เจอไม่หยุดเลยเจอหลายจังหวัดด้วยค่ะ
สุดแล้วนะเนี่ย เอ้ย ทางเจ้าหน้าที่ยิงโดนนะฮะ มันยังไปอยู่นะครับ โอ้โหผมว่าตกใจ
ยิงโดนไหม
ไอ้นี่ใกล้มากที่สุดแล้วนะเนี่ย
ยิงโดรน
ยิงโดนโดรน ยิงโดรนโดนไหม
ยิงโดรนแต่ไม่โดน
เอาเหรอยิงโดรนแต่ไม่โดนพี่ต้นพูดถูกเลยค่ะโดรนที่ขึ้นนี้นะคะบริเวณแนวชายแดนกัมพูชาบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์มันมากัน3ลำคุณผู้ชม
อืม
ไอ้นี่ใกล้มากที่สุดแล้วนะเนี่ย
ลอยทยอยมา โดรนแบบนี้ขนานนามให้เลยโดรนสารแหน่อยากจะเที่ยวสอดส่องอยากรู้อยากเห็นไง
มาบ่อยจัง
โอ้สารแหน่ไม่ใช่คำหยาบนะเมื่อก่อนเขายังมีสารแหน่โชว์เลยเห็นไหม
มันยังไปอยู่นะครับ
เออ
โดนสารแหน่ค่ะอยากจะรู้ว่าในบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็เลยเอามาบินวนๆเจ้าหน้าที่พยายามจะใช้อาวุธสอยลงมาดูหน่อยซิแต่ว่ายิงไม่โดนนะยิงไม่โดนโดรนนะคุณผู้ชมอดเลยมันแค่วินมาสอดแนมแล้วมันก็ไปค่ะส่วนอีกที่หนึ่งอำเภอน้ำยืนของจังหวัดอุบล
โอ้โหผมว่าตกใจ
มาเหมือนกันแล้วเวลามันมาที3ลำนะพี่ต้น ไม่แน่ใจว่ามันคงกลัวว่าแบบลำหนึ่งล่วงไปเหลืออีก2ลำกลับไปสารแหน่บอกได้ที่ตั้งหรือเปล่า
ยังมีเหลือไปบอกนาย
ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่ลักษณะแบบนั้นไหมนะคะ
อันไหนอะจุดตรงกลางจออย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าเป็นมองด้วยกล้องอ่ะมันจะไม่ค่อยชัด
อ๋อ
ถ้ามองด้วยตาเปล่าน่ะชัดเลยค่ะบินสูงมีแสงกระพริบชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเอาปืนยิงใส่เลยแต่ด้วยความที่มันสูงแล้วมันฉวัดเฉวียนอยู่ตลอดน่ะ
อืม เออ
ยิงไม่โดนมันค่ะ
ครับ
ล่าสุดตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ออกมาให้ความรู้ผีห่าผีพุ่งใต้โดรนเครื่องบินแตกต่างกันยังไงเขาบอกให้ดูที่ไฟ
เออ
คุณผู้ชมดูหน้าจอนะขณะนี้เลย เอาคำว่าโปรดใช้จักรยานในการรับชมแปะตรงกระสือ
อืม
ถ้าเป็นกระสือเขาบอกว่าไฟมันจะเขียวๆ
อา
แต่ถ้าเป็นผีโพงไฟมันจะแดงๆ
ครับ
แต่ถ้ามีจุดอยู่3จุดแล้วจังหวะองศาเดียวกันเคลื่อนพร้อมกันไม่แตกแถว
อืม
อะไรฮะ
อันนี้คือเครื่องบินเพราะเครื่องบินเขาจะกางปีกสองข้างแล้วก็มีหางอีกอันหนึ่ง
ครับ เออ
เท่ากับ3
เท่ากับ3แล้วเขาจะมาพร้อมกันอาจจะกระพริบได้บ้างอันนั้นเป็นเครื่องบินแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มากัน4หน้า2หลัง2แล้วกางมาระยะเดียวกันสันนิษฐานได้ว่าอันนั้นเป็นโดรนนะคะคุณผู้ชม
อา ครับ
อันนี้ท่านให้ความรู้นะ
ดีนะ ความรู้คู่อารมณ์ขัน
เออ จะได้แยกถูกเพราะไม่งั้นถ้าเกิดเห็นแสงปุ๊บยิงไปเกิดไปโดนกระสือขึ้นมาแล้วร้องโอ๊ย
ใช่ อุ้ยกระสือล่วงขึ้นมาไส้แตกนะ
แขน
ไม่มีแขนกระสือไม่มี
<chuckles>
อ๋อ
แขน
เออ
มาแต่ไส้ ไม่ได้ไม่ได้ต้องยิงให้ถูกตัวนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นกระสือกับพวกผีโพงอะไรพวกนี้มาไม่ต้องยิงเนาะ
ครับ อืม เออ
เอาปล่อยเขาไป
หรืออย่างน้อยถ้าเป็นกระสือเป็นผีโพงก็มาใกล้ๆให้เห็นหน้าก็จะได้แบบรู้ว่าเป็นอะไร
อยากดูผีจริง
คือเขาบอกว่าผีโพงอ่ะวันตอนกลางวันเป็นคนธรรมดาแต่ตอนกลางคืนมันกลายร่างเป็นผีโพงค่ะมีไฟดวงแดงๆที่รูจมู
เออ อ๋ออยู่ตรงจมูก
อ๋อไอ้ที่ไฟแดงๆคือจะมาจากจมูกมาแล้ว
กของมันอ่ะ มาจากจมูกของมัน
เออ
ส่วนกระสือน่ะมันจะวิบวับวิบวับ
ตรงไส้
มีหัวมีตับมีไตมีไส้เวลาไปไหนมาไหนมันจะลอยวาบวาบวาบ
ถ้าไม่ใช่
อ๋อ
จ้างทนายฟ้องได้นะ
<chuckles>
ที่อธิบายไปอ่ะ
เอออันนี้ก็คือให้เป็นความรู้ไว้แต่ว่าโปรดใช้วิจารณญาณนะกลัวคนจะแตกตื่นกันไปแล้วบางทีแยกไม่ออกว่าอันไหนโดรนอันไหนเป็นแสงอย่างอื่นที่ไม่ใช่โดรน
ค่ะ ค่ะ
เครียดเลยนะช่วงนี้สถานการณ์มันเค่รียดอ่ะ
ใช
มันก็จะจิตตกไปหมดนะครับคุณผู้ชม